ตกแรงมาอีกรอบแล้วครับ น่าจะตกทั้งคืนนะครับคืนนี้ คือสู้เสียงฝนไม่ได้นะครับเสียงฝนแรงกว่านะครับ สวัสดีครับคุณพิยุพินครับ ฝนตกเสียงดังน้องก็เลยปิดไมค์ครับคุณพิยุพิน สวัสดีครับ ทักทายทุกท่านด้วยนะครับจากพี่ยุพินจ้าสวัสดีทุกท่านนะครับ สว่างไสวมากไปเดินจงกรมได้รอบที่สองครับคุณพี่ยุพิน เดินจงกรมได้รอบที่สองฝนตกอย่างแรงนะครับ ก็กลัวแม่ขาวจะไม่สบายก็เลยบอกว่านิมนต์กลับเถอะนิมนต์กลับวัดเถอะว่ากลับ ศาลาเถอะมา ก็เลยรีบนะครับผมรีบกลับกันเดี๋ยวจะไม่สบายเอาเนาะ แป๊บซี่ตื่นฝนเลยฝนตกแรงเหรอแป๊บซี่ ฮะ ทำไมตื่นฝนกันเหรอโอ้โหเสียงฝนตกแรงก็กลัวมาแล้ว ตกแรงมากครับคุณพี่ยุพิน ตกแรงมากครับทดลองหลังคาใหม่ที่เขาทำด้วยครับว่า ช่างเขาฝีมือโอเคอยู่ครับไม่รั่วนะครับไม่มีรอยรั่วเลยนะครับตกแรงๆมารู้เลยว่าไม่รั่วครับ ขึ้นตอนสวดมนต์เย็นรอบหนึ่งนะครับขึ้นตอนนั้นก็ประมาณเกือบชั่วโมงนะครับขึ้นไลฟ์ตอนสวดมนต์เย็นเนาะ แล้วก็ ตอนไป เดินจงกรมที่โบสถ์ก็ขึ้นไลฟ์สดแวบหนึ่งพระมหาก็เลยบอกว่า ไลฟ์สดที่นี่คงจะไม่สะดวกก็เลยบอกว่าให้ทำเป็นถ่ายเป็นคลิป สั้นเอานะครับถ่ายเป็นคลิปสั้นเอาเพราะว่าดูแล้วฝนจะตกเร็วท่านว่าก็เลยยังไม่ต้องไลฟ์สดหรอกจะใช้เวลาสั้นเกินท่านว่าก็เลย เดินได้สองรอบจริงๆครับฝนตกเลยฝนตกแรงก็เลยรีบกลับเข้ามากัน อ๋อไม่เด้งไปใช่ไหมครับ อ๋อ